สวัสดีค่ะครีมนะคะ ตอนนี้ครีมก็อยู่ที่ Patrawut Clinic นะคะ อยู่กับคุณหมอซุ่นเลย คลินิกตรงนี้จะอยู่รัชดาซอย 7 ค่ะเพื่อนทำไมครีมถึงมาที่นี่ก็เพราะว่าวันนี้ครีมจะมาทำสวยนะคะทำไมครีมถึงรู้จักคลินิกนี้เพราะว่าครีมมีเพื่อนค่ะ เพื่อนนางแบบด้วยกันเลย เขาก็มาเติมขมับที่นี่ คุณหมอที่นี่เป็นคุณหมออันดับหนึ่งเลยในเรื่องของฟิลเลอร์นะคะ
Remember that blood is thicker than you know.
วันนี้อยากจะทำอะไรปรึกษาหมอได้นะคะ
หนูรู้สึกว่าหน้าของหนูอะค่ะ จะขมับตอบนิดนึงแบบว่าเวลาหนูถ่ายรูปหรือว่าแบบไปทำงานอย่างเงี้ยเวลาออกกล้องอะค่ะมันรู้สึกว่ามันหน้ามันไม่ค่อยได้องศาเท่าไหร่แล้วทีนี้พอดีว่ามีเพื่อนแนะนำมาที่นี่ก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ขมับมีความยุบเล็กน้อยนะคะที่หนูกังวลเนี่ยเดี๋ยวหมอจะแต่งให้ เราอาจจะไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะเพราะว่ามันยุบนิดหน่อยนะคะแล้วก็ต้องให้รับกับหน้าผากด้วย
ค่ะ
เพราะว่าถ้านูนเกินไปมันจะตลก
ก่อนทำแล้วก็หลังทำนะคะ เห็นผลค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของขมับของครีมเนาะเบานิดนึง แต่ว่าตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว และยิ่งมองด้านหน้า ยิ่งรู้สึกว่าแบบหน้าตัวเองรูปไข่ ผู้หญิงคนไหนที่ มีปัญหาขมับตอบเหมือนครีม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอื่นก็ตาม ยังไงครีมก็แนะนำนะคะ Patrawut Clinic ค่ะ เวลาที่ครีมมาที่คลินิกตรงนี้คือแบบเขาไม่ได้อยากจะขายให้เราอย่างเดียว เขาแบบบอกความจริงกับเราว่าเราทำตรงเนี้ยนิดนึงนะสวยเลย เขาไม่ได้แบบอยากจะขายคอร์สเหมือนแบบคลินิกอื่นๆเลยค่ะ อันนี้ครีมอยากแนะนำให้มา ฟิลเลอร์อันดับหนึ่งต้อง Patrawut Clinic นะคะ
Let it go.